สวัสดีจ้า มื้อนี้ปุ๊กกี้จะมาหมกหน่อไม้ให้ทุกคนได้รับชมและรับประทานกันนะคะ หมกหน่อไม้แบบไม่ต้องง้อใบตองนะ เฮาก็ยียะนางเนาะพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าผู้ใดขี้คร้านยีก็ปั่นเอาก็ได้เนาะ สำหรับปุ๊กกี้ก็ปั่นเอา ปั่นให้น้ำน้อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องใส่น้ำหลาย เพราะเอาเจาะจั่งซี้นะ เราก็จะคั้นเอาน้ำ คั้นเอาน้ำยะนางที่เราปั่นเนาะ หรือผู้ใดสะดวกแบบยีด้วยมือก็ได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าปุ๊กกี้จะบ่ยีเนาะ ปุ๊กกี้จะปั่นเอาพี่น้อง นี่ก็จะมาแบบนี้ กี้จะล้างเอาให้เบิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าใบเขียวมันน่ะ มันยังจะมีน้ำเขียวให้ ให้เราล้างเอาอยู่พี่น้อง ก็จะ นี่เราก็จะคั้นน้ำออก คั้นน้ำออกเขียวๆนี่ออกพี่น้อง เพราะว่าในใบยะนางยังจะมีน้ำเขียวๆอยู่ ล้างยะนาง คั้นยะนางจนใบมันขาวแบบนี้เลยพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็จะไปปรุงรสกันเนาะพี่น้อง คนกุเลกุเลพี่น้อง ให้เบิ่งว่าน้ำ น้ำยะนางกับหน่อไม้พอดีกันบ่ ถ้าพอดีกันเราก็ผสมอย่างอื่นเลยพี่น้อง แต่สำหรับพอดี พอดีนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าไปเอาน้ำหลายนี่ แบบนี้พอดีเลย ปุ๊กกี้จะบ่เฮ็ดเผ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ปุ๊กกี้ก็จะใส่พริกหลอ บักพริกหลอลงไปนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาไว้แกล้มเนาะ ก็จะตำข้าวเบื่อ ตำพริกตำข้าวเบื่อใส่พี่น้อง หลังจากนั้นปุ๊กกี้ก็จะเอาใส่ ใส่หม้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็จะเอาใส่หม้อ หลังจากนั้นปุ๊กกี้ก็จะเอาข้าวเบื่อที่ตำแล้วใส่หม้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอามาคนใส่กันเนาะ ต้องเอามาคนใส่กับน้ำ น้ำยะนางกับอันหน่อไม้ที่ว่าเราเอาไว้เตรียมไว้เนาะพี่น้อง ว่าคนให้แตกแตกไปเลยพี่น้อง ให้ผสมเข้ากันเลย เพราะว่าเวลาเราจะเอาไปค้างเตาอะ ข้าวเบื่อมันจะไปติดหม้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฉะนั้นเราจะบ่ให้มันเป็นก้อนเนาะ เราก็จะพยายามคนคนคนเนาะ สะลาวสะลาวคนคนแบบนี้เลยพี่น้อง เพื่อบ่ให้ข้าวเบื่อมันเป็นก้อนเนาะ ให้ข้าวเบื่อมันแตก แตกออกจากกันพี่น้อง หลังจากนั้นปุ๊กกี้ก็จะใส่ปลาร้าลงไปหรือว่าปลาแดกนั่นเองพี่น้อง ใส่ให้มันนัวๆโลดพี่น้อง บ่พอก็เพิ่มใส่พี่น้อง ต้องปลาแดก แดกใส่แล้วปุ๊กกี้ก็จะเอาชูรสใส่เนาะพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง เตาเราก็จะเป็นเตาถ่านเนาะพ่อแม่พี่น้อง เตาถ่านนี่เป็นอันที่แบบว่าเฮ็ดอะหยังก็แซ่บพี่น้องกับเตาถ่าน หลังจากค้างหม้อแล้วก็หม้อก็เดือดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปุ๊กกี้ก็จะเอาหมูสามชั้นใส่เนาะ ใส่หมูสามชั้นเลยพี่น้อง หม้อเดือดแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ คนๆให้เข้ากันพี่น้อง นี่เลย ให้หมูมันสุกเนาะ เราต้องพยายามคนบ่อยๆพี่น้อง เพราะว่าข้าวเบื่อมันจะติดก้นหม้อ เราก็จะคนไปแบบนี้เนาะพี่น้อง ให้ข้าวเบื่อข้างล่างมันออกจากก้นหม้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง กี้ก็คนคนไป เพราะว่าข้าวเบื่อมันติดก้นหม้อ กี้ลืมคนพี่น้อง จากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้พี่น้อง อ้าว ตัดภาพมาอีก อีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง กี้ก็เติมเกลือนิดหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าซิมเบิ่งแล้วมันจืด แล้วก็มาคนๆให้เข้ากัน คนๆให้เข้ากันคือเก่า หอมหอมพี่น้องเอ้ย หมกหม้อพี่น้อง บ่ต้อง บ่ง้อใบตองเลยพี่น้อง นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้เด้อนี่ โอ้ กับจ้วยกินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง เป็นตากินบ่ ถ้าเป็นตากินก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ปุ๊กกี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กกี้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ให้ปุ๊กกี้ด้วยนะคะ ปุ๊กกี้ซิมเบิ่งแล้วพี่น้อง จืดนิดหนึ่ง ปุ๊กกี้จะเพิ่มความนัวใส่รสดีนิดหนึ่งเนาะพี่น้อง ใส่รสดีนิดหนึ่งแล้วก็จะ แล้วหลังๆปุ๊กกี้จะใส่น้ำปลาเนาะ หลังจากคนคุเล่คุเล่แล้วเนาะทุกสิ่งทุกอย่างสุกแล้วปุ๊กกี้ก็ซิมเบิ่งเนาะ จะจืดนิดหนึ่งปุ๊กกี้ก็จะเติมน้ำปลาใส่น้อยหนึ่งพี่น้อง หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปุ๊กกี้ก็จะเตรียมตัวไปหากินข้าวแล้วผู้ใดอยากกินกับปุ๊กกี้มาเด้อมาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อจ้า หมกหน่อไม้เนาะแต่ว่าเราจะเป็นหมกหม้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเราบ่ต้องง้อใบตองเลย ปุ๊กกี้จะเพิ่มพริกใส่อีกพี่น้อง ปุ๊กกี้ลืมบอกว่าปุ๊กกี้ อ่าใบแมงลักทีหลังเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือสุกแล้วเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่หน้าตาแบบนี้เลย ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ